สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน OFFlCAL นะครับ ตอนนี้บรรยากาศยามแลงนะครับ ติดตั้งเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เต็นท์มิกนะครับ โอ้ อันนี้เวลาห้าโมงเลยนี่พี่น้อง ใกล้สิแล้วไปแล้วเหลือติดไฟนิดเดียวก็ยกคาน เลิศเลิศเลิศนะครับ คนก็มารอท่าเบิ่ง บ้านนี้ปูสาดท่าเลย เด็กน้อยบ้านนี้หลายแรงนะครับ เต็มอายุอาญะอยู่ ไทบ้านนี้ก็จักแม่นขยันเฮ็ดขยันสร้าง <laughs> เต็มอาญะอยู่เด็กน้อยเด็กอ่อน เอ๊ะ รถบัสจอดอยู่ไสน้อ เมื่อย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  ย่างมาแต่วัดนะครับ วัดอยู่หน้างาน วันนี้เป็นงานฉลองพัดยศนะครับ เพิ่นว่าเฮ็ดเป็นปีแรกพะนะ วันนี้รถบัสจอดอยู่ใกล้สบายเลย พนักงานนางแหล่ยกลังมาแล้ว แต่ว่าโตอยู่ไสบัดนี้ เห็นแต่บ่อนนั่งนะครับ คนบ่เห็น บรรยากาศมื้อนี้ค่อนข้างอบอ้าวนิดนึงนะครับ อยู่ได้อยู่ คือจั่งผมรีวิวไปหั้นล่ะ อยู่ศาลามันเย็นนะครับ มื้อนี้ตื่นตั้งบ่ายสาม เพราะว่ามาฮอดงานนี่ประมาณเที่ยงนะครับ นอนบ่ายโมง ตื่นบ่ายสาม ทางหลังเขาเฮ็ดหยังกันคือเห็นเขาก่อไฟ นะครับ สวัสดีครับ เขาเฮ็ดอิหยังกันแม่ข้างหลังเขาคือได้ก่อไฟ อ๋อ ปลา
มาเรื่อย
ป๊าด ปิ้งปลาบ่ โอ้ เพิ่นนี่แห
เอาเขาสับคู่หัวเป็นไงนี่กันอย่างเงี้ย
ไฟหมดนี่เท้าหมานี่เหี้ยอะไรเนี่ยนี่ บ่ได้กิน
โอ้ยป่าตำนั่นเอาแค่ทานอันนั้นเปลี่ยนนะครับพอแห้งแล้ว
เอ้ บ่ออยู่ทางใดคือบ่เห็นบ่อ เพิ่นก็ขยันเนาะพี่น้อง <laughs> บ่เห็นเดะบ่อ แสดงว่าต้องอยู่ไกลเติบเดะนี่ แดดร่มลมตกแล้วอากาศดีนะครับ บ่ร้อน ทุ่งโล่งกว้าง มาลักนอนอยู่นี่บ่จั่งเข้างานจักประมาณหกโมงครึ่ง <laughs> ยังง่วงอยู่เด้อพี่น้อง <sighs> หม้องนี้อากาศเย็น นะ ถึงว่าล่ะคนมาปูสาดนอน อือ เรียงกันอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเอาสิ่งเอาของไปปู บ่อนนั่งก่อนนะครับ งานเมื่อวานทรายหลายแรง อยู่ไสน้อสาด สาดบ่มีไผกล้าลักดอก อึบ อะ เบิ่งติพี่น้อง <laughs> สาด <laughs> บ่มีไผกล้าลักแน่นอน สภาพนี้ ไผลักก็ชั่วเติบล่ะวะ ความรักเราสองมันตอนลมหนาว โอ้ย โอ้ย ได้ฮอดห่อทรายมาพร้อม <coughs> ปื๊ด ฉ่ำมากเลย ต้องมาเคาะออกก่อนเดะนี่ โอ๊ย อืม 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 เนี่ย บ่มีไผกล้าลักนะครับ
ถือกระติกน้ำมาด้วย
เอกลักษณ์มาก ๆ นะครับ มันคือเอกลักษณ์ของบักขวัญใจ แล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือเขาลงลังแล้วก็เดี๋ยวไปเอาลังมานะครับ น่าจะลงเสร็จแล้วล่ะมั้ง น่าจะอยู่ทางพู้นนะครับพี่น้อง ลงแล้วล่ะเห็นเขายกกันมาหลายแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปเอาเสื้อผ้า อุปกรณ์แต่งหน้ามาไว้ นี่ไง โอ้ย โอ้ เรียบร้อย โอเคครับพี่น้อง ในคลิปนี้เดี๋ยวขอลงไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ